ที่ท่านสร้างพระเยอะเนี่ย มีหลวงดำท่านไปถามหลวงปู่ว่า หลวงลุงทำไมสร้างพระเยอะ ท่านบอกว่า เขาก็ปรารถนากันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ คำว่าปรารถนาเนี่ย ปรารถนาพุทธภูมิ
อืม
ท่านเคยพูดกับลูกศิษย์บางท่านใครเอาไปใช้จะร่ำรวยปฏิบัติตัวดี
ครับ
มีเหรียญของท่านอยู่ในศีลในธรรมก็จะทำคนนั้นให้เจริญรุ่งเรือง
อืม
ตายไปกี่ปี20 ปี30 ปีก็ถ้ายังไม่ไปเกิดก็มาหาหลวงปู่เนี่ย
อืมครับ
ถวายสังฆทานได้วิมานได้เครื่องแต่งตัวไป
อืม
อันนี้เห็นกับตา เห็นกับตาท่านจะพูดไง
อ๋อครับ
เพราะท่านไม่พูดเราก็ไม่สามารถเอามาพูดต่อได้
ครับผม
แต่ท่านก็จะสอน การภาวนาท่านจะไม่ใช้คำว่า แกไปนั่งกรรมฐานแต่ใช้คำว่าแกทำงาน
ครับ
ไปทำงานซะ
อืม
สื่อถึงว่า ทุกคนต้องทำงาน
ครับ
แต่นี้เป็นทางการทำงานอย่างหนึ่ง
อืมครับ
อันนี้แยบยลมาก
ครับ
เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เพื่อใครเลย